Kokomi ในวันแรกที่เปิดตัวมา เป็นตัว Healer ห้าดาวที่โดนผู้คนสาปส่งกันมากมาย ทั้งในเรื่องของการทำ damage ที่ไม่ดีเท่าตัวละครอื่น อีกทั้ง Healer ฟรีสี่ดาวก็ยังมีหน้าที่ในการฟื้นฟูเลือดที่ได้เหมือนกัน แต่ปัจจุบันมี monster ตัวใหม่ที่ต้องใช้ตัว Healer เข้ามาช่วย เพราะจะมี debuff ที่ลดเลือดของตัวละคร ถึงแม้ว่าเราจะเสกโล่ขึ้นมาแล้วก็ตาม แต่จริงๆแล้ว Kokomi นั้นยังมีประโยชน์มากกว่าการเป็นแค่ Healer ซึ่งก็เป็นที่มาของวิดีโอนี้ที่จะมาแนะนำเทคนิคและวิธีการปั้น Kokomi ให้โหด เล่นกับทีมได้ดีขึ้น และรีดประสิทธิภาพออกมาให้ได้มากที่สุด หน้าที่ของ Kokomi ถึงจะเป็น Healer แต่ก็แบ่งแยกย่อยออกเป็นเป็นสองตำแหน่ง ซึ่งแต่ละตำแหน่งก็จะมีวิธีการปั้นที่ไม่เหมือนกัน ใช้ artifact คนละเซตกัน และมีวิธีการเล่นที่แตกต่างกันออกไป ตำแหน่งแรกจะเป็นตำแหน่ง Support Healer และตำแหน่งที่ สอง จะเป็น On-field ดี พี เอส Healer เรามาเริ่มในส่วนของ Support Healer กันก่อน ตำแหน่งนี้ Kokomi จะวาง skill แมงกะพรุนที่มีคุณสมบัติคอยแปะน้ำทำ damage ให้ศัตรู และ heal ตัวละครในสนามที่อยู่ในวงแมงกะพรุน ตำแหน่งนี้จะเน้นให้แมงกะพรุนแปะน้ำไปเรื่อยๆ เลยทำให้มีประโยชน์ต่อการเล่นทีม freeze หรือทีมน้ำแข็ง เพราะจะแช่แข็งศัตรูให้อยู่นิ่ง ทำให้ระหว่างโดนแช่แข็งจะทำอะไรเราไม่ได้เลย แต่ข้อเสียก็มีเหมือนกัน ตรงที่แปะน้ำถี่สู้เซียงคิวไม่ได้ แต่ก็แลกมากับข้อดีที่สามารถแปะน้ำกับ monster เป็นหมู่ได้ และ heal ตัวละครได้อีกด้วย ส่วน ulti ของการเล่นตำแหน่งนี้ยังจำเป็นอยู่หรือไม่ คำตอบคือยังจำเป็นอยู่ เพราะเราจะใช้ ulti เพื่อ reset ระยะเวลาคงอยู่ของแมงกะพรุนไว้ เพราะ cooldown ของ skill แมงกะพรุนจะอยู่ที่ ยี่สิบ วินาที แต่แมงกะพรุนจะอยู่บนสนามได้แค่ สิบสอง วินาที เท่ากับว่าอีก แปด วินาทีเราก็ต้องรอให้ skill cooldown เสร็จทำให้การแปะน้ำมันขาดช่วงไปค่อนข้างเยอะ โดยความสามารถในการ reset ระยะเวลาจะมาจาก passive skill เลื่อนขั้นตัวละครขั้นแรก การกะระยะเวลากด ulti ให้กดตอนที่ cooldown skill เหลือที่ประมาณ เก้า วินาที อันนี้คือรวมเวลาตอนไล่ ulti ไว้ด้วยประมาณ หนึ่ง วินาทีเลย เพราะว่าแมงกะพรุนจะ reset ระยะเวลาคงอยู่ก็ต่อเมื่อร่ายเสร็จเท่านั้น จากนั้นก็สลับตัวไปทำ damage ต่อเหมือนเดิม ทำแบบนี้วนทีมไปเรื่อยๆ ดังนั้นตำแหน่งนี้เราควรจะให้ Kokomi ใช้ Artifact Set สี่ Tenacity of the Mentalist เพราะเมื่อ skill แมงกะพรุนโดนศัตรูแล้วตัวละครในทีมจะได้ buff Attack เพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และความแข็งของโล่อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ทั้งทีมเลย เป็นเวลา สาม วินาที ยังไงเราก็ได้ buff ตลอดเวลาอยู่แล้ว สิ่งที่ควรระวังคือถ้ามีตัวละครในทีมที่ใช้ Artifact Set นี้จะไม่สามารถ stack buff รวมกันได้ คล้ายๆกับเซตสี่ Noblesse Oblige เลย และเนื่องจากเราไม่ได้หวัง damage จากตำแหน่งนี้อยู่แล้ว อาวุธที่ใช้จะให้ถือเป็น Thrilling Tales of Dragon Slayers เรียกสั้นๆว่า ที ที ดี เอส เลยแล้วกัน เพราะเป็นอาวุธสามดาวที่ทุกคนสามารถหาได้ ยังไงก็ทำ Refinement ระดับ ห้า ได้แล้วแน่ๆเลย เพื่อ buff Attack ให้ตัวละครที่สลับต่อจากตัวละครที่ถือสมุดนี้อีก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์หลังจากเราวาง skill แมงกะพรุนแล้วต้องสลับไปหาตัวละคร damage แบกหรือว่า Hyper Carry เพื่อ buff ตัวละครนี้ให้ตีให้แรงขึ้น วนไป ต่อมาจะเป็นตำแหน่งที่ สอง ซึ่งเป็นตำแหน่ง On Field ดี พี เอส Healer จะเป็นตำแหน่งที่ Kokomi จะออกมาทำ damage หลังกด ulti พร้อมทั้ง heal ตัวละครทั้งหมดภายในทีมไปพร้อมๆกัน ซึ่งโดยลำพังเนี่ยเราจะพึ่ง damage ของ Kokomi แทบจะไม่พออยู่แล้ว เพราะ Kokomi ติด cri ไม่ได้ ดังนั้นตำแหน่งนี้เราจะต้องเล่นไปควบคู่กับ Support Damage เพื่อยกระดับ damage ให้สูงขึ้น ทีมที่นิยมเล่นก็คือทีม Taser ไฟฟ้า ที่มาของคำว่า Taser นั้นเกิดจากการที่ตัวละครหนึ่งทำ damage อย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น Normal Attack Charge Attack เพื่อให้ skill ของตัวละครอื่นทำ damage ไปพร้อมๆกัน เราจะเรียกตัวละครนั้นว่า Driver ถ้ายังนึกไม่ออกลองนึกภาพตำรวจถือปืน taser ยิงคนร้าย จะเห็นได้ว่าตำรวจเป็น Driver เพราะเป็นคนควบคุมปืน ส่วนวิธีการโจมตีไม่ว่าจะเป็นการลั่นไกปืนยิงคนร้าย หรือจะเอาปืนไปตบคนร้ายเลยก็ยังได้ จะเรียกว่า Trigger โดยนิยมเรียกกันว่า Proc ส่วนผลที่ตามมาของการโจมตีคนร้าย ไม่ว่าจะเป็นคนร้ายโดนช็อตแล้วล้มลง หรือโดนตบแล้วนอนสลบไปเลย จะเทียบไปกับ damage ของ skill หรือ ulti จากตัวละครอื่นในทีม ที่เป็นผลจากการโจมตีของ Driver ดังนั้นเราสามารถนำเบโดมาเล่นในทีมนี้ได้ โดยให้ Kokomi ไป trigger damage จาก ulti ของเบโดและมีตัวละครลมมาลดต้านทานศัตรูช่วยไว้ นอกจากทีมไฟฟ้าแล้ว Kokomi ตำแหน่งนี้สามารถเล่นได้กับทีมเซียงลิงหรือเบนเน็ตก็ได้ แค่เปลี่ยนตัวละครไฟฟ้าที่เป็น support damage เป็นตัวละครไฟ แล้วนำตัวลมอย่างซูโคสหรือคาซึฮะมาช่วย ส่วนข้อดีของตำแหน่งนี้คือ โอกาสที่ตัวละครในทีมนั้นจะตายยาก เพราะทุกครั้งที่ใช้ ulti Kokomi จะคอย heal ตัวละครในทีมให้เต็มอยู่ตลอด ส่วน artifact ที่แนะนำให้ใช้ก็จะเป็นเซต Ocean Heal Clam ซึ่งเป็นเซตที่เพิ่มเข้ามาหลังจากเปิดตัวละคร Kokomi เพื่อทำให้การ heal เลือดสามารถนำมาทำ damage ได้ นอกจาก Kokomi ที่ยังใช้ได้แล้วก็ยังมีตัวละครสาย healer ตัวอื่น เช่น ฉีฉีสามารถใช้ได้เช่นกัน อาวุธที่แนะนำให้ใช้ก็จะเป็นอาวุธ ห้า ดาว คือ Everlasting Moon Glow เป็นอาวุธประจำตัวของ Kokomi เลย ถ้าไม่มีอาวุธประจำตัวก็ไม่เป็นไร ใช้อาวุธ craft สี่ดาวไปก็ได้เหมือนกัน ก็คือ Prototype Amber และอาวุธ สาม ดาวคือ Thrilling Tale of the Dragon Slayers เรียกสั้นๆว่า ที ที ดี เอส เหมือนที่กล่าวไว้ในสาย Support Healer ก็ถือได้เหมือนกัน เพื่อ buff Attack ให้กับทีม Support Damage ตัวอื่นๆอย่างเช่นเซียงลิงเป็นต้น และวิธีการปั้น stat หลักของ Artifact ทั้ง สอง ตำแหน่งนั้นจะนิยมใช้เป็นนาฬิกาเลือดเปอร์เซ็นต์ ถ้วย damage น้ำเปอร์เซ็นต์ และหมวกเป็น Healing Bonus เปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าต้องการที่จะ ulti บ่อยๆ ก็สามารถเปลี่ยนนาฬิกาจาก เอช พี เปอร์เซ็นต์ไปเป็น อี อาร์ เปอร์เซ็นต์ได้เหมือนกัน แต่การ heal และ damage น้ำตอน ulti นั้นจะเบาลง หรือไม่ก็ไปหวัง stat รองของ Artifact แต่ละชิ้นที่เป็น อี อาร์ เปอร์เซ็นต์แต่จะยากกว่าเพราะต้องลุ้นดวงตีบวก Artifact ไปอีก ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความง่ายและความพึงพอใจของแต่ละคนด้วยครับว่าต้องการ damage มากน้อยแค่ไหนกันก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลย ไม่มีสูตรบังคับตายตัวอยู่แล้ว สำหรับสรุปทิ้งท้ายนี้ Kokomi เป็นตัวละครที่เป็นได้มากกว่า Healer นับตั้งแต่การเข้ามาของ Artifact เซตใหม่ และ monster ใหม่ที่ชอบลดเลือดตัวละคร มีการเคลื่อนไหวที่พุ่งไปพุ่งมา เราจึงนำมาใช้แปะน้ำให้ทีมแช่แข็งสามารถเล่นได้ง่ายขึ้น แต่ก็ไม่ใช่ว่า Kokomi จะเก่งจนสู้ตัวละครอื่นได้ เราแค่ปั้นให้ใช้งานได้มากกว่าอย่างที่ควรจะเป็นเท่านั้นเอง และเป็นข้อมูลในการตัดสินใจในการกด Kokomi หรือมี Kokomi อยู่ใน ไอ ดี อยู่แล้ว แต่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าควรจะปั้นมาใช้งานหรือไม่ หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยได้ ถ้าเรารู้สึกว่าการเล่นไม่เหมาะสำหรับเราก็ไม่เป็นไร เล่นตัวละครอื่นก็ได้เหมือนกัน และถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกด Subscribe เพื่อติดตามเวลามีวิดีโอใหม่ๆในอนาคตจะได้ไม่พลาดกัน เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับวิดีโอนี้ขอลาตัวไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ